บัดนี้วันที่12เดือน7ของ568ข้าพเจ้าในสงการวัฒนพัฒน์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระประสูติพระประเรียนและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทกลาวพาระนต์นต์ไตร อรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธังพระกวาวัตังอภิวาเทมิสวกขาโตพระกวาตาธโมธมังนามสามิสุปฏิปันโนพระกวโตสาวะกะสังโกสังครั้งนามามิสองบทบูชาพระภารีพินาอารหังสัมมาสัมมิพุทโธสุจิรังนิพุทโธ คุเนหิธรรมมานโนทานิปานิมิหิจาริสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังคังสารังคโต้ปูเชมิรัตนันตยังธรรมังจตามิโสธีนาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักกวาเหสุอัตตาขันธตุเทวตาสัทธามังมุนิละจสะสัทธตุสักขเมโมอกะทังจากเคกาเมจาริเตดิสตาละเถจัลิเควิมาเนทีเปตตาละเถคาเม ลุนุคาห์เนเคห์วัตถุไมหีเคเ,เตกลุ่มมาจันญาตุเทวทาชะรามตรีวิสเมยยักกะนันพานาคาตันติตาสัติเกยังมุนีราจัสนังถาทโวเมสุธตุครรมะนาสกาวนาการลอาะยัมพทันตาธรรมะนาสกาวนาการอะยัมพะทันตาธรรมะนาสกาวนาการโอาะยัมพะทันตาสี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าพุทธังสระนังขจฉามิธรรมมังสระนังขจฉามิสังขังสระนังขจฉามิทุติยมปิพุทธังสระนังขจฉามิทุติยมปิธรรมมังสระนังขจฉามิทุติยมปิสังขังสระนังขจฉามิ ตติยัมปีพุทธังสลานังคาชามิตัิยัมปีพุทธังสลานังคาชามิตัิยัมปีสังฆังสลานังคาชามิหกบทตสวดตจักิริยาคาถานัตติเมสลานังอัคยังพุทโธเมสลานังวะลังเอเตนะสัจเจเวเทนะสุติเมหตฏฏสัพพธานัตติเมสลานังอะยัมโมเมสลานังวะลังเอเตนะสัจเจเวเทนะสุติเมหตฏฏสัพพธานัตติเมสลานังอะยังสังโฆเมสลานังวะลังเอเตนะสัจเจเวเทนะสุติเมหตฏฏสัพพธาเจ็ด บทสวดติรัตนะประมาณคาถาพุตังนัเมรัตภูตาสีรติจิตตังธรรมังนัเมรัตภูตะวิสิทธิสารังสงขังนัเมรัตภูตะสุริติทิงตันเตนัเมรัตตานังรัตานังตวังหังสัมมาสัมโมสาติตาวะวิเศขปุตังโยยายุขยุตาขุนาโยกวาปัสสติตังอะสมิอะติหรมปะหีิตะวะ ยจาติเทเอกังวินารัตตานสมานะเวนะโลกกาจิจิจะจิเลนจะภูตังทำม,มีมรณะนงนัสสวังอธิตาสตะโลกะิเจจิจิกะจุลาปนียังกะสิจ,จิจะโทติวติตังคุณากายตายะมาเมหิเยวะวติตายะสุวัสีธรรมปิตะพุทธะทางกะมาสส กถาปสาทานังปุญญากทานามามสัมะถุปะมะมุจจาภูมังทุกขาปะมุจจานะาภูขะสารังคัตตะนางปูเชรัตะสะประระมังอภิปูชะเนยังนิพพาจากิริยาปูนิตะนิติตฐิสัมมากิเลสมาโสสานีกิริยาจากาโทหิอัป,ปะกุเลละอุป,ปะเพนิยัง ปาเนหิจาปิสารนังกะมานิหนังเนวะจตสมาหิตตังจตตนังสารหนังกะธรรมะรัตตติวังคนาเนสุจมาทิมานาปูเชมจิตปิตตถาปิตะปุตติจิตตาตถานุปาลิอิริยาตถาตาลาจะปุญเยนะตถากะเรเตนะทุขีพระเวโมตเตเจนะตสัจตถาปิสุวติ ตุโยจะทะธรรมวิระยัมมหิปยานภูโตโลกุตมาพิสมาโยยัตโตตุทิถิงต,ตันโตตินิกสายามายะอัมพิปิโหนตุปุนาทะเยปจิติโตสุภาสาตะาก,กาโลแปดนมลักมะรกะลาระติติคถา โยจักขุโหหบราปัตะ,ะโถสามามวิทุโตุกุสุขะโตวิมุโตมารสาปาสาวิมาโยจัตัะโตปเปาเปสิเคมังขะนะตังวินัตังธรรมะวะลังสตาสานาม,ามิโหหะสักนาจาวินากะจิจตกจันเตชะสาเตชะสีหนตุสัพพัทลายาวินาสุมเมตุธรรมโมชะโยโทวิทาสาสะสตุ เทสิกะโลสะตุขิวะมะคังนิสยานิโกธัมมาทาระสะถีลาจะราวะโหสันติโกจะตุโนธรรมะวะหลังศีลาสานะมามิโหหัปปะทารลังอุปัสสติทาหังตันเตชะสาเตชะยะสิโหตุสภัทรายาวินาสุเมตุธรรมะสัมาเนธานาตุตตานะคายุโยโยสุกสะปาปูสิเกเลสัยตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสาวขาจะธรรมังวิริจังสสโลติจะคังวิรจังศีลสานะมามิพุทธาพุทธังศีลสานานาทิฏฐิตันเตสะสาเตชะส,สิโหตุสัพัตรลายาวินาสุเมตุก้าบทสวดนโมอัตะคถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะมเหสิโนนโมกาลัตตะธรรมะสสาวขาตเตเทสาวะสะเตติทะ นโมมหาสัพพเสปิวิสุทธิศีลทิฏฐิโนนโมโอปมัตสาลัสสารสาัตตะสาธุก,กังนโมโอตะกาลาสัตตะสัทธวิสุสะส,สป,ปินมโมกาลัสปเภเวนะวิกันจันตุอุปทาวานามโมกาลัสุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานโมกาลัสตเตเจนะวิธรรม,มหิโหมิเชตวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเมสุังสามัยังพระกวาสเกสุวิหารติกปิโรตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสเทนะติดถิงปจมเทหีพิขุสเทหีสเปเหวะ่าอารันเตหีสตาหีจะลายขจตติหีเทวตาเยพุเยนะสามปฏิตานติตพระกวันตังทัตนายาพิขุสังฆาตัตโขจตุนาสุตวาสกานียานังเทวานางอัตตาโหติอัตโขพระกวาสเกสุวิหารติกปิโรตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสเทนะ ติเทมปัจจามตเหหิพิภูสตเหหิสเเหวะอรันติเหหิสตาหิจราคตติหิเทวตาเยภุเยนะสัมปติตาหนติคาถาคาตังทัตนายาพิภูสังกัจยานูนะมยังปิเยนะภะกวาเตนุสังจเมยายะมะอุปสังคิตวพภะกวโตสันติเกปัจจคาถาคาตังเสยยมาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปิกมาพระโวปูริโสตมาชิตังวาอาหัง ภาษาเรยาภาษาลิสังวาประหังสัมไมเชยะเอวเมวสุวาเทเสสุเทวสุอัตจาหิตาภควัตโตปุติโตปุระหารสุอัตตโขตาเทวตาภควัตตังอภิเภตวากมังตังอัตสุเอกามังตังทิตาโขเอกาเทวตาสภควัตโตสันนิกีมังคัทังอาปสีมหาสมยโยภาวิสสะสมิงเทวกายาสมาคตาสตาหะหะอิมังธรรมะสมยยัง ทิตายวะอปิริสิกิตวาสังคติอัตโคปราเทวตาภควัโตสันติเกิมังคตังอาปสีเจตสสะพิครโวสหัตตาสุจิตตังอัตจโนอัจจามะคคุสสาลิศีวะเนตานิตะเหตวาอินทาริยาลักขตติปฏิธาติอัตโขภลาเทวตาภควัโตสันติเกิมังคตังอาปสีเจตวารีขังเหตวาปรีขังอินทารีขังโหหามาชาเตจะลันติสุเวมาลาสุขตาสุขตาสุสุนักติ ตโคปลาเทวตาพระกวโตสันิเคมังคาทาังอาปสิเยคิติพุทธังสานังคตาเนนะสันเตมิคะสันติอายะภูมิปหายะมานุสังเตหังเทวากายังปุริปุริสันติเนตาโคพระกวาพิคุอามันเตสีเยภุเยนะพิเกเวติสุ โลกาตุสุเทวตาสัมปติตาโหติอาาคตังทัศนายาพิขู่สังฆกเยปิเตพิขเวอยหสุงอัติตานัทานาละหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตนาปะยมาวเยวะเทวตาสัมปติตาอหิสุงเสยอาถาปิไมหงอาต้าหิเยปิเตพิขเวอยอพิวัสติอติตานัทานาละหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตนาปะรมาวเยวะ เทวตาสัมปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิมหังอัตระหิอาจกิสามิพิขเวเทวกายานังอภินิกิตานิสามิพิขเวเทวกายานังนามนิเทนิสามิพิขเวเทวกายานังนามนิตังสุตกะสุตกงมานิสักโลถาพิพาดิสิตามิเอวันพันติขอเตภิขุภะกวาตโตปจจสุสุงภะกวะอัตตะโวจะสิโลกามโนสามิยัสสาคุมากะปิรัสิตาเยสิตะคำพลัง ปหิอตาสัมมาทิตตปุทโสาหาวิสตินาโลหะมาปะลาภุโนโอตคานาตสาสัทธาวิปัสนาวิมาลาพิโยปจัสเตนตเวกะเทกับปิละวัตเวกะโตมาตีสัทธาสาวเกสรเวเวารเนรเตเทวะกายาพิกันตาเตนะถะพิขาวเตจะาพิกววารมกะลงสุตตวพุทธศาสสศาสนาเตสัมปะละหุยานังอะมานุตตานัตานัง เอเปเกตัฐหามัตถคงตัฐหังอัตาะตาลินเอเตเอกังตัฐมันตาอัสนานัสฉามหาสุภเอเปเกนัจฉามหาศุงติทาสพังพระหูอหุงจะสมาสพังอภิยายาวกิตรวานะจักรมาตโตมัตยิสถาสาวกเการเนรลเตมาลเอวกายาอภิกันตาตถาภิเขเยวหังกิตริสามิสิริฮิอนุสัพพโส สหาสายักขาคมมากระปีละวัตวาอิทิมันโตุติมันโตวันาวันโตยนทรมาาพิมพูัสามิมวนัสหสาเฮมะวายขานันตวิรีโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันาวันตยศีนทรมาพิกมพิภูนังสามิตังวะนังถับตาศีลสีหัสายกขานันับตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยสตีโนทรมาาพิกาตมุพิภูนังสามิตังวะนังอิเตเตโสสหัสหาสายขานันวติโน อิท e <te> ิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสศศิโนโทธัมมนาภิกษมุติคุณังสามิตังวะนังเวสิมิตาปัจจสตายขานันตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสศศิโนโทธัมมนาภิกษมุติคุณังสามิตังวะนังคุมพิโรราชักกะหิโกเวปุตตะสาวิเนสนังพิโยนังสหัสสังยขานังปะริรูปปัสสะติคุมพิโรราชักกะหิโกตุปะฆะสามิตังวะนังปุริปบตะที่สังอัตตทโธ ทัตตมารถโถปัสสาสติคันธาพนังอธิปติมหาราชายะสัตสิโสปุจจสิทธสาพาโวอินทนามาเมธาปาราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนทัตมานาพิฆมงพิโกนังธรรมิตังวะนังทัตกินันจะที่สังราชาวิรูโโหถปัสสาสติคุณธาพนังอธิปติมหาราชายะสัตสิโสปุจจสิทธสาพาโวอินทนามาเมธัปาราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนทัตมานาพิฆมงพิโกนังธรรมิตังวะนัง ัจฏิมัจจาที่สังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานาธิปติมหาราชายสสติโสปุตติสสสะเาโวอินทนามามัพ巴拉อิติโตยุติมันโทนะวันโทยสัตติโนโทเทมานาพิกฆมุพิโกนังสามิตังวนังอุตตรัตจตที่สังราชาวิโรกุเบโรตัสสะสติยักขานาธิปติมหาราชายสสติโสปุตติสสสะเาโวอินทนามามัพ巴拉อิติโตยุติมันโทนะวันโทยสัตติโนโทเทมานาพิกฆมุพิโกนังสามิตังวนัง ดิมะตัดที่สังรัตลัโถทักขีเนนะวิรูหโกปัจจิเมนะวิรูปโคกุเวลาุตระังทิสานตตาโรเตมหาราชาสัมมันดาจัตตุโลทิสาทัตฐานมานาอัตสุเวนะกเปะละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจัณิกาสทามายาคุเมเนทุเมเนทุจากวิถุตโตัจจันทโนกาลเสเถถโธจักกินนะทันตุนิทันตุจักปะมาโทโอปมันโยจัก เทวสุตโตจะมาตาลิจิตตาเทนโนจะคันทันโพนมาโพราชานโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะกคิมพระโลสุวิยาชัสสะเอเตจันเย,ยจะราชาโนคันทันพาหาลาชุพิโตสัมานาพิกามงพิโูนางตามิตังว่านังอาถาคูตาตภานาคาเวสราจะหะจหะคากัมภะลสัตตลาอาคูปายาคาสหาติพิยามุนาสัตตะัถาจะ อาคูนาคายสาัสัตติโนเอลวันโนมหานาโคโสกข้าสาวิจังวะหนังเยนาคาราเยสหัสหะลันติทิปาปกิปคิวิสุตะกกตะจักขุตหายะเตวะทาปฏิตาจิตตาสุภณาอิติเตสนามอภิยันตานาคาราชามนาสิสุปันนโ,โตเขมามากาสีพุทโธสห,ห,หิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปณาสารนามากาสุพุทธังชิตาวัจิหะเถนะ อสตาอสุราสิาาตาปาตโลวาตเตอิทีมตสสโตยสติโนกาลกัญชามหามิสมะอสุราเทว,าาาวะคัสสเวปติติจุติติปะหาลาโทมนุจีสหสัจ,จภาลิปุตตะนังเศตเพเวโลมหามาลกาสเวหิตวาพระเลีงเสยยังลาหุตพัตกาละมงสะมานโนธานิพันตันเตพิขูนังสามิตังวะนังอาโปจตเทวาปตวีตเตโชวา วาโยวะทะะระวัลนาวัลนาเทวสาวโมจัสยสัตสาสหาเมตตากรุณากายิการคูเทวายสัตสิโนทะเลเททะเลทากายาสเพย์นาณตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตนา่นมันโตหัสติโนโทธามนาพิกามุพิวหนังสามิตังวะนังเทเวเทตูจะเทวาสหะลีจะสมาเจทุเวยามาจันทุสุปนิสาเทวาจันเทะมคูปุริกิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาโคปุริคิตานักขตตานิปปุริคิตวาอาคูมันทวาสกาวาสุนังวาโสเทโถสักโกปะคะปุริทโททะเลเตถทะเลทากายาสัเปนะนัตตวันติโนอิติมันโตยุติมันโตนันโตยัสติโนโทระมนาพิการมุพิขุนังสามิตังว่านังอาถาครูสหครูเทวาชาลามคีรีสิกขาหิวะฮาลิหัสกาจะโลชาจัอุมาผุพาสิโนวโรนาสหธรรมาจะ อุตตาอเนชกาสุเรลุกร uh ุชีลาอาคูอาคูอเนสีโนทเลเททเลทากายาสะเพนะนัตตะวันติโนอิทิมันโตยุติมันโตน้าโตยะสติโนโตธรรมนาพิกโมพิกุณังสามิตังวะนังสัมมานามหาสัมนาทิตมาลุษามาณุสุตตมาทิธาปทุสิคาอาคูอาโูมโนปทุสิคาอาหาคูหาละโยเทวาเยจะโลหิตตวาปาราคะมหาปาราคะอาคูเทวายะสติโน เทเตเทเรธากายาสะเพนะนัตโตอินโนอิทิมันตุติมันโตนะมันโตยัสสติโนโททัมนาพิกามงพิโกนังสาวิตรังมะนังสุกากาลุหะอโุนาอาคูเอกันนาสาสหโอทัคตันหาปาโมคะลาอาคูเทวาวิจักขณาสัตมัตตาสาขาธาตาไมสกาจะยะสติโนจตทยังอาขาประชุมนอมโยทิสาภิวัติติเทเรตเทเรธากายาสะเพนะนัตวัติโนอิทิมันโตยยติมันโตนะมันโตยัสสติโนโททัมนาพิกามงพิโกนังสาวิตรังมะนัง เค okay. มิยาดุสิตามายาคันธกาจะยาัสสาติโนสัมปะกาจะมาลาเทธาโชติมานาอัศวานิมารติติโนอาคูอาหาคุปนิมานิตาทะเลเตทะ,ะเลทากายาสาเพนานาตโตวันเดียวอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสติโนทัตทาม,มานาวิรมุพิฆน,นังธรมิจังเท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 วะนังเศเษเตเทวนิกายาสาเพนานาตตวันอด นามนวเดยะอาขันถุงเย,ยจันเย,ยสัิหาสหปา,าวุชามกีลังโอทัศนานสวังทัมโมตทัตตลังนาคันจันทวอติตา,าสิตังสุพมาปภามัโตจะปุตตะอิทิมะโตสหกนงังกุลมาโรติโตจะสกโกปะคะต่ามิตังวะนังสหาพาม,มามโกละนะมมา,มานาภะพามามติตานติอุปปันนโตสุติมันโตพิสมากายโยยะสติโสทะเลส,า,สาอิสราอาคูปัจเจก,กะวติโนเตจะกับเพ มัตตโตอาขาปหาลิโตเตจจะสเพตพิกเตสินเทเทเวพมาลเกเมหาเซนาพิกาลมิปัสสะกังสาหัสะมาทิยังอัตถะอัฏฐะอาเคนะปันทะมัตโวะสัทธามัตตาปาลิวาเลต้ามาโวเป็นติชากินังอจิตตะมหาเทโนกาหะเซนาอัปเปสัยปาณินาปาณินาหัจจะสารังกัตะวนาภาระวังสัทธาปาวุสโคเมโโสะัทธายันโตวิสุชุโกสัทธาโสปุถิตจะวัตติทุกตะโทสัมมายัง วะเสตัจจะสพังอภิยายาวขิตตวานะจักรุมานตโตมัตยิสถาสาวกเกศสารเนะเตมาลาเสนอภิคันตาเตนถาภิกขโวเตจาอภิกรรมะกาลมสุตตวาพุทธัสสะนังวิตาสังขะหีพากามุงเนสังลมปิอัชยุงสัพเพวิตาสังฆามาพระฤทธิตาสารตติโนเทวตติสหภูเตหิสาวกาเตเชเนสุตาติ